การออกกำลังกายยังช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะครับอย่างเช่นนะครับโรคหัวใจนะครับโรคเบาหวานนะ ถ้าเราปรับสมดุลร่างกายให้ดีแล้วนะครับก็จะส่งผลให้นะครับผิวพรรณของเรานะครับมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ การออกกำลังกายอย่างเป็นประจำวันละประมาณอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับก็จะช่วยให้ระบบย่อยเราดีขึ้นนะครับและการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเป็นไปโดยตามธรรมชาตินะครับ การออกกำลังกายนะส่งผลนะครับโหจริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดก่อนว่าส่งผลยังไงจริงถ้าเราเจอคำยอดฮิตก็คือว่ากีฬากีฬาคือยาวิเศษ อย่างเช่นนะครับก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายโอ้ช่วยลดน้ำหนักปรับเปลี่ยนรูปร่างเราให้ดีขึ้นนะครับช่วยทำให้เรารู้สึกว่าคลายเครียดนอนหลับสบายนะครับ นอกจากนี้นะครับการออกกำลังกายยังช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะครับอย่างเช่นนะครับโรคหัวใจนะครับโรคเบาหวานนะโรคกระดูกพรุนและก็ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะครับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะครับซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองในเส้นเลือดนะครับแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับนอกจากนี้ยังครับยังช่วยชะลอความแก่นะครับส่งผลให้ผิวพรรณ เราดีด้วยนะครับไม่แห้งกร้านไม่หยาบกร้านและยังช่วยนะครับยืดอายุให้ยืนยาวด้วยนะครับถ้าเราปรับสมดุลร่างกายให้ดีแล้วนะครับก็จะส่งผลให้นะครับผิวพรรณของเรานะครับมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ สิ่งสำคัญหนึ่งที่เรามองข้ามกันก็คือระบบย่อยที่ดีนั่นเองนะครับเพราะว่าระบบการย่อยนะครับและก็ระบบการขับถ่ายที่ดีนะครับส่งผลให้สุขภาพเราดีไปด้วยนะครับโดยผมมีเคล็ดลับที่ดีครับที่ส่งผลให้ระบบการย่อยและระบบขับถ่ายดีนะครับมาฝากกันนะครับผมหนึ่งนะครับคือการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับเพราะว่ากระเพาะเรานะครับจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับผม สองนะครับทานอาหารให้ตรงเวลานะครับพยายามนะครับทานให้ตรงเวลาให้เหมือนเหมือนกันทุกๆวันในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ สามนะครับดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละสองลิตรเพราะว่าจะทำให้ระบบย่อยเนี่ยเราทำงานได้ง่ายขึ้นทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการท้องผูกด้วยนะครับผม สี่นะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะครับควรทานอาหารนะครับที่มีไขมันน้อยเช่นนะครับพวกเนื้อปลาเนื้อสัตว์ที่ติดมันน้อยๆนะครับหรือไม่ติดมันเลยก็ดีนะครับผม ข้อที่ห้านะครับการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ วันละประมาณอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับก็จะช่วยให้ระบบย่อยเราดีขึ้นนะครับและการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเป็นไปโดยตามธรรมชาตินะครับ เคล็ดลับข้อสุดท้ายนะครับก็คือการทานอาหารที่มีเส้นใยสูงนะครับจะช่วยให้ระบบขับถ่ายนะครับทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผักบุ้งนะครับแครอทนะครับกะหล่ำปีนะครับตำลึง ถั่วฝักยาวมะละกอนะครับหรือว่าเป็นแอปเปิลหรือฝรั่งองุ่นก็ได้นะครับผม การดูแลร่างกายนะครับให้ปรับสมดุลได้นะครับให้มีระบบย่อยที่ดีระบบขับถ่ายให้ดีนั้นนะครับง่ายๆเลยนะครับโดยการที่เราเลือกทานผักและผลไม้และที่สำคัญนะครับเลือกเครื่องดื่มที่มีไฟเบอร์นะครับผมโค้ชชอบดื่มน้ำมะนาวน้ำผึ้งผสมขิงเพราะมีส่วนผสมของไฟเบอร์และวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วย boost ลำไส้ช่วยปรับสมดุลในร่างกายและยังช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายสมดุลอีกด้วยที่สำคัญอร่อยและสะดวกด้วยครับดูแลสุขภาพภายนอกและอย่าลืมดูแลสุขภาพภายในด้วยนะครับ